กระแต อาร์สยามออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ หลังจากเกิดกรณีดราม่าได้ขึ้นคอนเสิร์ต Bruno Mars ก็กลายเป็นประเด็นจนได้เลย หลังจากที่เธอปลาบปลื้มนะฮะ ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้นะฮะ เธอดีใจมาก แล้วก็มีการโพสต์ลงโซเชียลของเธอนะฮะ บอกว่าได้มาขึ้นคอนเสิร์ตของ Bruno Mars ร่วมงานกับโจอี้บอย แล้วก็มีการเขียนด้วยว่าไม่ได้เตรียมตัวมาเลย แต่งานนี้นะครับกลับมีดราม่าแซะกระแตนะครับ บอกว่าไม่ได้เตรียมตัวเลยเนาะชุดเนี่ยพร้อมมาก ด้านกระแตก็ไม่รอช้านะฮะรีบออกมาชี้แจงทุกอย่างเลยนะครับคือบอกว่าปกติเนี่ยนะฮะถ้าแต่ต้องมีการเตรียมตัวในเสื้อผ้าหน้าผมต้องมีช่างด้วย แต่นี่แต่งเองนะจ๊ะแต่งบนรถเพราะเพิ่งรู้ว่าเขาอนุมัติให้ขึ้นโชว์ หลังจากที่เรารู้เนี่ยมีเวลาแค่ สาม ชั่วโมง ก็หยิบชุดที่เพิ่งถ่าย เอ็ม วี เสร็จออกจากบ้านเลยไปแถวงานปรากฏรถไม่ขยับก็ต้องลงจากรถที่เธอนั่งมาขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาที่งานเกือบไม่ทันประมาณนี้ค่ะวงเล็บด้วยนะครับไม่รู้แบบนี้เรียกว่าเตรียมตัวไหมนะนี่